เดี๋ยวได้ภาพไม่ไม่ตรงใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่กองเชียร์ซ้อมกันแล้วนะโบกสะบัดธงนะเปิดไฟเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานของเราค่ะ วันนี้นะคะ
ทุ่มเทตั้งใจปฏิบัติราชการจนมีผลงานดีเด่น
ดิฉันขอนำทุกทุกท่านค่ะไปรับชมวิดีทัศน์นะคะที่ทำให้พวกเราทราบถึงความมุ่งมั่นของรางวัลเลิศรัฐในปีนี้นะคะความ
กรรมการตรวจสอบและประเมินผลภาคราชการ ในนามของสำนักงานกพรและหน่วยงานต่างๆ ที่มาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณบวรศักดิ์อย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ สำนักงานกพรได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลให้แก่หน่วยงานภาครัฐมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาการบริการ การบริหารราชการแผ่นดินแบบมีส่วนร่วม
ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านปลัดกระทรวง ท่านอธิบดี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอธิการบดี ท่านผู้บริหารเกียรติอย่างยิ่ง ที่มาได้ร่วมงาน พิธีมอบรางวัลเลิศรัฐประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ และขอแสดงความชื่นชมต่อหน่วยงานภาครัฐทุกแห่ง รวมทั้งข้าราชการและเจ้าหน้าที่ที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ พัฒนางานบริหารบริการภาครัฐอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าประเทศไทยจะเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ทั้งจากปัจจัยภายในและภายนอกประเทศ เราทุกคนก็ยังคงมุ่งมั่นผลักดันให้ภาครัฐ สามารถตอบสนองความต้องการประชาชนได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ
สังคมและสวัสดิการค่ะ สำนักงาน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
และลำดับถัดไปงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
คือเข้าใจว่าน่าจะเป็นกองเชียร์ทีมเดียวกันนะคะถึงไหนถึงกันนะ
เสียงมั่นคงมาก
เขามาด้วยกัน
อ่า ถัดมาครับ